วันนี้พาเพื่อนๆเข้าหลังบ้านนะคะ ไปสับหน่อไม้กันค่ะ โอ้ นี่ขึ้นมาเลย ไปกันค่ะ โอ้ยเพื่อนๆค่ะ วันนี้พามาสับหน่อไม้นะคะ โอ้ดูหน่อนี้ปาดหน่อใหญ่คัก นี่ ปาดนี่ค่ะ เต็มเลยค่ะเพื่อนๆเต็มเลย โอ้โห นู่นเต็มไปหมดเลย โอ้นี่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  นี่อีกหน่อนึงตายยังไงจะเอาได้ กินหมดไหมเนี่ย ฝั่งนี้ก็มีค่ะอู้เต็มไปหมดเลย หน่อไม้ค่ะ ฝนตกหน่อไม้ออกดอก ออกหน่อเต็มไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้เล็กอยู่ เดี๋ยวรอให้มันโตก่อนแล้วค่อยสับ เอาไว้ก่อน นี่หน่อนี้จัดการ สับเลย นี่ นี่ได้แล้วว้ายหน่อใหญ่คักพี่น้อง โอ้โห ใส่ตะกร้าเลย นี่หน่อที่สาม ตัดเลย หน่อที่สี่ สับเลย นี่ สี่หน่อ <laughs> เรียบร้อย สี่หน่อเรียบร้อย โอ้ มีแต่หน่อใหญ่ๆ ว้าว หน่อนี้ทำไมจะเอาได้ ทำไมจะเอาได้เนาะนี่เนาะ <laughs> สงสัยคงไม่ได้ต้องใช้เลื่อย ต้องไปเอาเลื่อยมาก่อน นี่นะคะ หน่อนี้มันแหย่เขาอยู่ ต้องใช้เลื่อยนี่เลยค่ะ ใช้เลื่อย เดี๋ยวลองเลื่อยดูก่อน ได้ไหม ได้ไหม ดูสิ <laughs> สำเร็จ <laughs> สำเร็จค่ะ นี่ได้มาแล้ว โอ้หน่อบางใหญ่ เหลือหน่อเล็กๆอันนี้นะคะยังไม่โตเดี๋ยวให้โตก่อนแล้วค่อยมาสับ กินจนอิ่มนะคะ ไม่ได้ซื้อเลยค่ะนู่นอีกหน่อหนึ่งนู่นโอ้โหเต็มไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆว้าว วันนี้พาเข้าสวนนะคะอุปกรณ์ค่ะเลื่อย แล้วก็มีดบักขอค่ะ เอาไปทำอะไรเนาะนี่ไปสับหน่อไม้ค่ะเพื่อนๆนี่เลยค่ะ ได้ตั้ง กี่หน่อเนี่ย ได้ตั้งห้าหน่ออู้มีแต่หน่อใหญ่ๆ เดี๋ยวเราไปแกงหน่อไม้กัน นะคะเรามีอะไรเราก็ปลูกไว้ทานเองค่ะเพื่อนๆไม่ต้องซื้อนะคะ เรามีที่ไม่ว่าจะที่เล็กที่น้อยที่ เอ่อนิดเดียวก็ปลูกได้ค่ะเพื่อนๆปลูกใกล้ๆบ้านนี่แหละเหลือนะคะถ้าปลูกไกลบ้านไม่เหลือค่ะ เป็น <laughs> เขาเรียกว่าเป็น พืชเศรษฐกิจที่มีคนรักคนใคร่ค่ะ <laughs> ปลูกไกลบ้านไม่ได้ค่ะโดนลักค่ะเพื่อนๆ <laughs> ต้นย่านางนะคะ ย่านางปลูกไว้หลังบ้านค่ะข้างๆกอไผ่นี่เองอยากกินอาหารพื้นบ้านเมื่อไหร่ก็มาเก็บค่ะย่านางแกงป่าหน่อไม้ใส่ใบย่านางนะคะสุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆจากหน่อไม้แล้วนะคะยังมีมะพร้าวด้วยค่ะนี่มะพร้าวหล่นลงมาหลายลูกเลยนู่นเลยค่ะเต็มไปหมดเลยค่ะ <laughs> ลูกนี้ <laughs> เต็มไปหมดเลยมะพร้าวตั้งหลายลูกว้าว นี่อันนี้ก็ผลไม้พื้นบ้านค่ะ ตำลึงทองค่ะเพื่อนๆสุดยอดเลยค่ะอันนี้ถ้าสุกแล้วอร่อยมากนะคะผลไม้พื้นบ้านค่ะ สุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆโอ้ อันนี้ก็ผลไม้พื้นบ้านนะคะ อันนี้บ้านครูสงเรียกว่าบักเบนค่ะ บักเบนหรือภาษาภาษาอะไรนะ ภาษาภาคกลางเขาเรียกว่าตะขบนะคะต้นตะขบ <laughs> มีทุกต้นค่ะมีทุกอย่างเลยหลังบ้านนะคะไม่ไม่สับทิ้งค่ะเหลือเอาไว้ เหลือไว้แล้วก็จะให้เขาโตแล้วก็เอาไว้ เก็บกินในวันที่เขาโตขึ้นแล้วก็เอาไว้บอกลูกบอกหลานด้วยนะคะสุดยอดเลยค่ะผลไม้พื้นบ้านค่ะตะขบค่ะ ปลูกอยู่ปลูกกินค่ะเพื่อนๆผักผลไม้หน้าฝนนะคะหน่อไม้บ้างผักขี้เหล็กหลังบ้านบ้างนะคะผักตำลึงบ้างนะคะแล้วก็มีดอกผักสลิดบ้างนะคะข้างๆบ้าน บางบางที่ก็จะมีตำยานด้วยผักพื้นบ้านค่ะ อยู่แบบบ้านๆค่ะไม่ต้องซื้อต้องหานะคะเพื่อนๆได้หน่อไม้แล้วเดี๋ยวเราไปแกงหน่อไม้กันค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ